สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมนะครับ 4 ประตู 1.9 เกรด M นะครับ เกียร์ออโต้ ตัวนี้ถือเป็นตัวท็อปสุดนะครับ 1.9 150 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดที่ 350 นิวตันเมตร รถตัวนี้นะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปก็จะได้กุญแจรีโมทนะครับ พร้อมรีโมท engine start นะครับ ตัวนี้มีให้สามารถสตาร์ทนอกรถได้ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ครับก็คือสตาร์ทที่ตัวรีโมทได้เลย แล้วก็ดับได้เลยนะครับ ที่ตัวรีโมทนะครับ ที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ดับก็กดที่ตัวเปิดนะครับ เนี่ยครับเผื่อลูกค้าเวลาอยากได้แอร์เย็นๆไว้รอก่อนขึ้นรถนะก็เปิดสวิตช์ไว้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสตาร์ทรอได้นะครับ รุ่นนี้นะครับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ เป็นตัวยกสูง ลูกค้าจะได้เป็นไฟหน้า LED พร้อมไฟ daylight นะครับ แล้วก็ปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้พร้อมเลยนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED ให้กรอบก็จะเป็นสีเทานะครับ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้า 4 จุดนะครับก็ 1 2 3 แล้วก็ 4 ด้านหลังก็มี 4 จุดให้มีให้พร้อมเลยนะครับ ใหม่ที่ตัวกระจังหน้าเนี่ยครับเป็น two-tone นะครับ double dimension นะครับแล้วก็สาระอีซูซุตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะครับจากโรงงานแบบนี้เลยละครับ ตัวนี้ก็เป็นสีขาวมุกใหม่นะครับ ตัวนี้ขาวแล้วก็เงาวับเลยนะครับ แล้วก็พาชมนะครับ ก็จะมีเสาอากาศอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็จะมี กระจกด้านหน้านะครับ เป็นแบบ IR cut นะครับ ลดแสง UV ลดความร้อนนะครับ แล้วก็ปัดน้ำฝนนะครับ แบบ built-in แล้วก็อัตโนมัติให้นะครับ น้ำจะออกที่ตัวก้านนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ Hi-Lander นะครับโป่งล้อใหญ่นะครับล้อรุ่นนี้นะครับลูกค้าครับที่ซื้อไปก็จะได้เป็นรุ่นพิเศษครับได้เป็นล้อ 18 นะครับปัดเงานะครับถือเป็นตัวท็อปสุดนะครับ เนี่ยครับ ปัดเงา 6 ก้านนะครับสวยๆแล้วก็พร้อมยาง Bridgestone นะครับ265 60 R18 นะครับตัวนี้จากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ มีบันไดข้างให้พร้อมนะครับมือจับก็เป็นโครเมียมดีไซน์ สวยงามนะครับแล้วก็มีไฟเตือนจุดอับสายตานะครับหรือว่า BSM ให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็จะพาชมภายในรถนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับภายในรถก็จะมีแผงข้างหนังนะครับตะเข็บสีบรอนซ์นะครับแล้วก็มีที่พักแขนจะเป็นดำเงา glossy black นะครับ central lock กระจกไฟฟ้าพร้อมนะครับคอนโซลบุนุ่มอย่างดีนะครับแล้วก็มีจอสัมผัส 9 นิ้วพร้อม navigator นะครับแล้วก็ลูกค้าจะได้เป็น Air Auto นะครับปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 speed นะครับตัวนี้ครับแล้วก็คอนโซลกลางหรูหรานะครับพร้อมเลยนะครับแล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับ นี่ครับ Coolmax นะครับจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับลูกค้าได้ไปพร้อมแบบนี้เลยครับ มีแอร์แบ็กทั้งหมด 6 ใบนะครับตั้งแต่คู่หน้าข้างแล้วก็จะมีม่านข้างให้พร้อมนะครับ แล้วก็มาชมเบาะตอน 2 นะครับซึ่งลูกค้าซื้อ 4 ประตูก็จะได้เป็นออปชั่นติดรถไปแบบนี้เลยนะครับ ก็พร้อม central lock กระจกไฟฟ้านะครับพร้อมนะครับแล้วก็มีแอร์ตรงคอนโซลกลางนะครับเพิ่มความเย็นให้ผู้โดยสารนะครับแล้วก็มีช่องเสียบ USB นะครับหรือว่าชาร์จแบตเตอรี่มีให้พร้อมนะครับ เพิ่มลำโพง tweeter ให้พร้อมนะครับตัวนี้ครับ อันนี้ก็เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนัง Coolmax นะครับลูกค้าได้ไปพร้อมแบบนี้เลยนะครับ ภายในก็ถือว่ากว้างแล้วก็ถือว่านั่งสบายนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับแม็กไลเนอร์นะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับมีไล่ฝ้าหลังมีให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็พาชมล้อสวยๆของตัวM นะครับตัวนี้เป็นถือว่าเป็นตัว M ก็คือท็อปสุดนะครับเป็นแม็กปัดเงานะครับพร้อมยาง Bridgestone นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวไฟท้ายแบบ LED นะครับแบบ นี้ครับแล้วก็จะมีกรอบสีเทา เข้มนะครับมีให้พร้อมนะครับแล้วก็ มือจับรุ่นนี้จะเป็นโครเมียมนะครับพร้อมกล้องหลังแบบ built-in นะครับเมื่อใส่เกียร์ถอยภาพจะอยู่ที่จอด้านหน้านะครับเห็นได้ชัดนะครับ กันชนท้ายนะครับแบบ two-tone นะครับพร้อมเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ1 2 3 แล้วก็ 4 แล้วก็จะมีเรดาร์นะครับ2จุดนะครับซ้ายกับขวานะครับ ซึ่งทำงานคู่กับ BSM ด้านข้างนะครับนี่ครับ แล้วก็ สัญลักษณ์ตัว M นะครับเนี่ยเป็นสีทองทองย่อมาจาก Masterpiece นะครับถือว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ แล้วก็พาชมด้านขวาของตัวรถนะครับตัวกระบะนะครับก็ดีไซน์อย่างสวยงามนะครับนี่ครับพร้อมเลยนะครับ มีไฟเบรกเพื่อความปลอดภัยให้นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับพาชมนะครับ แล้วก็จะพาชมด้านคนขับนะครับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ นะครับ พวงมาลัยนะครับหุ้มหนังนะครับตะเข็บสีบลอนด์นะครับพร้อม multifunction แล้วก็ cruise control นะครับ มีให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับวัดรอบความเร็วนะครับเบาะ คนขับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้8ทิศทางเป็นเบาะ Coolmax นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับอันนี้เป็นความสะดวกสบายของรถนะครับตัวนี้ครับแล้วก็ที่คอนโซลก็จะมีระบบ auto stop start นะครับการลื่นไถลนะครับปุ่มปรับไฟหน้านะครับ นี่ครับมีให้พร้อมเลยสำหรับเกรด M นะครับแอร์แบ็ก6ใบนะครับ แผงข้างหนังนะครับพร้อม central lock กระจกไฟฟ้าแล้วก็มีปุ่มพับไฟฟ้าให้นะครับกุญแจก็เป็นกันขโมยนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยสำหรับเกรด M ก็ถือว่าลูกค้าที่ซื้อไปนะครับได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับได้ออปชั่นเต็มนะครับตัวนี้ครับถือว่า สมเงินแล้วก็สมราคานะครับสำหรับตัวนี้ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของง่ายๆครับดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 5% ครับหรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์เบอร์มือถือแล้วก็ ID Line นะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ